จากจังหวัดน่านนะเดินทางมาถึงพัทยาเพื่อที่จะให้เราทำการแก้ไขดูแล ซ่อมบำรุงรถของเขาให้นะครับก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะสามารถ เปลี่ยนลูกปืนได้นะฮะมีอะไรเปลี่ยนนะไม่จำเป็นต้องไปยกเกียร์ทั้งลูกนะครับหลายๆท่านนะโทรมาปรึกษานะบอกว่าอู่นู้นอู่นี้บอกว่าต้องเปลี่ยนทั้งลูกผ่าไม่ได้เปลี่ยนลูกปืนไม่ได้ ผมผ่ามาเป็น 10-20 ลูกแล้วฮะสำหรับเกียร์แมนนวลนี้ หลังจากที่ทำการเปลี่ยนตัวลูกปืนนะที่มันแตกไปนะในคู่ด้านหน้าด้านล่างนี้นะฮะ เราก็ได้ทำการประกอบชิ้นส่วนต่างๆเรียบร้อยนะเผา นะคุณผู้ชมตอนนี้เราได้ทำการประกอบตัวลูกปืนนะเสร็จเรียบร้อยนะทั้งสองลูกนะฮะทั้งไอ้ลูกเล็กที่มีปัญหาเรื่องแตกนะฮะอันนี้เป็นลูกปืนลูกใหม่แล้วนะ ไม่มีเสียงแล้ว ทีแรก นะผู้ชมตอนนี้เราได้ทำการผ่าเกียร์นะแยกชิ้นส่วนเกียร์นะออกมาหมดแล้วนะฮะ ไส้ราวเกียร์เพลาราวเกียร์อะไรต่างๆนะอุปกรณ์ชุดเฟืองเกียร์ต่างๆนะแกะออกมาแล้วอันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวส่วนท้ายลูกที่แตกก็คือลูกนี้นะฮะเนี่ยลูกนี้ ได้ยินไหมเนี่ย ลูกนี้ลูกที่แตกเนี่ยลูกล่างเป็นลูกล่างลูกเล็กลูกปืน อันนี้เราจะทำการเติมตัวน้ำมันเกียร์ใหม่เข้าไปนะฮะ เติมน้ำมันเกียร์ใหม่เข้าไปโดยน้ำมันเกียร์ที่เราใช้ก็จะเป็นตัวเบอร์ 75W 85W นะฮะน้ำมันเกียร์แมนนวลของรุ่นนี้นะจะใช้เบอร์ 75W 85W นะฮะเป็นน้ำมัน สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้เราอยู่กับรถยนต์ มาสด้า bt50pro นะฮะ 2.2 เกียร์ แมนนวลนะฮะวันนี้นะฮะรถคันนี้เขามาไกลจากจังหวัดน่านนะฮะมาถึงพัทยานะฮะ เพื่อให้เรา service ดูแลรถคันนี้นะฮะ รถคันนี้มีปัญหาเรื่องอะไรเดี๋ยวมาติดตามกันสตาร์ทเครื่อง อ้าว ปัญหาของเขาอยู่ที่เกียร์นะอยู่ที่เกียร์แมนนวลนี่แหละ เดี๋ยวมาชมกันปัญหาเกิดจากอะไร ได้ยินเสียงอะไรไหมกอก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 เนี่ยได้ยินปะ เหยียบคลัตช์ พอเหยียบคลัตช์เสียงไอ้กอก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 เนี่ยมันก็หายไป ปล่อย พอปล่อยคลัตช์เสียงมันก็กลับมาดังอีก เสียงมันก็กลับมาดังอีก เหยียบคลัตช์ พอเหยียบคลัตช์เสียงก็หายไป ปล่อย พอปล่อยคลัตช์เสียงมันก็กลับมาดังอีก โอเค เจ้ารถยนต์ Mazda bt50pro คันนี้นะเขามาด้วยนะฮะ ถ้าไม่ผิดพลาดประการใดอาการนี้ก็คือไอ้ลูกปืนนะลูกปืนประคองเพลาราวเกียร์แตกนะฮะซึ่งเป็นอาการประจำของรุ่นนี้เลยทั้ง Ford Ranger แล้วก็ Mazda bt50pro นะที่เป็นเกียร์แมนนวลนะที่เป็นเกียร์แมนนวลเนี่ยเจอในส่วนของตัว ลูกปืนเกียร์แตกอาการแบบนี้เป็นประจำเลยเวลาสตาร์ทเครื่องมันจะมีเสียงดังกรอกกรอกกรอกพอเหยียบคลัตช์เสียงก็เงียบ พอปล่อยคลัตช์เสียงก็จะกลับมาดังอีกนะฮะอาการแบบนี้คือลูกปืนแตกนะฮะลูกปืนแตกเดี๋ยวเราจะต้อง นะฮะทำการยกเกียร์ลงมาผ่านะฮะ เพราะว่าปัญหาของมันก็คืออยู่ในเกียร์นะลูกปืนเกียร์แตกนั่นเองเดี๋ยวเราต้องยกเกียร์ลงมาผ่าเลยเดี๋ยวมาดูซิว่า ลูกปืนลูกไหนนะที่มันแตกนะครับ คุณผู้ชมตอนนี้เราได้ทำการยกเกียร์ลงมาเรียบร้อยนะฮะ กับ Mazda bt50pro คันนี้ที่มาด้วยปัญหาเรื่องลูกปืนเกียร์มันแตกนะลูกปืนเกียร์จุดที่มันแตกเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ มันจะมี2ลูกอันนี้ลูกล่าง แล้วอันนี้ลูกบนนะฮะลูกบนแต่ทีนี้ในการที่จะทำซ่อมเปลี่ยนเนี่ยมันจะต้องผ่าออกมาจากทางด้านท้ายของเกียร์นะแล้วก็ชักตัวไส้เกียร์ออกมาแล้วตัวตลับลูกปืนเนี่ยมันจะอยู่ในตัวเสื้อเกียร์เลยอ่ะเดี๋ยวลองหมุนดูดิ ได้ยินเสียงเลยนะฮะ จะได้ยินเสียงเลย นะอันนี้เราหมุนมือเปล่ารอบ น้อยๆแค่นี้นะมันยังมีเสียงดังอย่างนี้แต่ตอนที่มันประกอบอยู่ใน เครื่องยนต์อยู่ในตัวรถแล้วเนี่ยมันมีโหลดจากการที่มันต้องไปสวมเพลากับ ตัวท้ายเครื่องกับตัวผ้าคลัตช์หวีคลัตช์นะมันก็จะมีโหลดมากกว่านี้เสียงมันก็เลยดัง ตามคลิปนั่นแหละฮะ ก็คือลูกปืนจะอยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งแล้วก็อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งนะที่ มีปัญหาเรื่องลูกปืนเกียร์แตกนะ เดี๋ยวเราจะทำการนะผ่ามันนะผ่าเกียร์ชำแหละเกียร์ลูกนี้ออกนะเพื่อที่จะ เปลี่ยนตัวลูกปืนที่มันแตกนะเดี๋ยวมาดูอีกทีว่าลูกไหนที่มันแตกตอนที่เราผ่าเกียร์เสร็จแล้วนะครับ ผู้ชมเดี๋ยวเราจะทำการผ่าเกียร์นะฮะ เพื่อที่จะเปลี่ยนตัวลูกปืนเกียร์ที่มันแตกนะ ก็คือวิธีการผ่ามันต้องผ่าออกจากด้านท้ายของเกียร์ขึ้นไปนะแล้วก็ยกตัว เสื้อราวเกียร์เพลาราวเกียร์ต่างๆนะชุดเกียร์ต่างๆและไอ้ตัวลูกปืนที่มันแตกมาอยู่ด้านล่างสุดนี่เลยนะก็คือต้องไล่จากด้านท้ายขึ้นไปให้หมดนะฮะถึงเราจะไปเจอตัวลูกปืนเกียร์ลูกที่มันแตกนะฮะก็ค่อนข้างใช้ เวลาพอสมควรในการที่จะผ่า เกียร์แมนนวลตัวนี้นะฮะก็ มันค่อนข้างจะซับซ้อนนะ ค่อนข้างที่จะซับซ้อนในการที่จะผ่ามันนะครับ นะผู้ชมตอนนี้เราได้ทำการผ่าเกียร์นะแยกชิ้นส่วนเกียร์นะออกมาหมดแล้วนะฮะ ไส้ราวเกียร์เพลาราวเกียร์อะไรต่างๆนะอุปกรณ์ชุดเฟืองเกียร์ต่างๆนะ แกะออกมาแล้วอันนี้ก็เป็นในส่วนของตัวส่วนท้าย ทีนี้ ตัวปัญหานะหรือลูกปืน ลูกที่มีปัญหาที่แตกนะมันจะอยู่ที่ตัวเสื้อเกียร์มันจะติดอยู่กับตัวเสื้อเกียร์อันนี้เหลือแต่ตัวเสื้อเกียร์แล้วพอไส้เราถอดออกหมดแล้วลูกที่แตกก็คือลูกนี้นะฮะเนี่ยลูกนี้ ได้ยินไหมเนี่ย ลูกนี้ลูกที่แตกเนี่ยลูกล่างเป็นลูกล่างลูกเล็กลูกปืน อันนี้มันจะมีสองลูกลูกใหญ่กับลูกเล็กไอ้ลูกที่แตกคือลูกเล็กคือลูกนี้ ได้ยินนะเสียงชัดเจนนะ นี่ตัวนี้ที่แตก ชัดเจนเลย ก็คือลูกปืนเพลาประคองเพลาราวเกียร์มันแตกนะมันจะมีตัวบนกับตัวล่างแต่ในกรณีเนี้ยเดี๋ยวเราก็จะปรับเปลี่ยนทั้งสองตัวไปเลยนะเพราะว่า มันมีอายุการใช้งานมาที่พร้อมกันเท่ากันนะเพราะที่เจอคือทั้งตัวบนและตัวล่างมีโอกาสแตกด้วยกันทั้งคู่แต่ในคันเนี้ยมันเป็นในลูกของตัวล่างที่มันแตก เสียงดังชัดเจนเลย เนี่ยแหละเสียงที่เราได้ยินอ่ะ ตอนที่เราสตาร์ทเครื่องอ่ะก็คือไอ้ลูกปืนเสียงลูกปืนลูกนี้แหละ ดังชัดเจนเลยนะ ชัดเจนเลยว่ามัน ดังมันแตก นะฮะเดี๋ยวเราจะมาทำการถอด ลูกปืนทั้งสองตัวนี้ออกนะไอ้ตัวนี้มันจะอยู่กับ ลูกใหญ่เนี่ยมันจะติดอยู่กับตัวเพลา ปลายเกียร์สี่นะฮะอันนี้มันจะประคองตัวเพลาพวกนี้นะก็คือไอ้เพลาสองตัวเนี้ยเพลาเกียร์สองตัวเนี้ย มันจะมาสวมที่ ลูกปืนสองลูกนี้นะฮะสวมลงไปที่ลูกปืนสองลูกนี้ เลยเรียกมันว่าลูกปืนประคองเพลาราวเกียร์นะครับผม เดี๋ยวเราจะถอดออกมาเปลี่ยนนะแล้วก็ล้างทำความสะอาดตัวเสื้อเกียร์ ล้างทำความสะอาดชุด เพลาเกียร์เพลาราวเกียร์ชุดเฟืองเกียร์พวกนี้นะส่วนด้านท้ายนี่ก็ต้องล้างนะฮะนี่ก็ มีคราบสกปรกเต็มไปหมดเลยนะฮะ พวกนี้เราจะต้องจัดการล้างทำความสะอาดให้หมดก่อนที่จะประกอบกลับไปนะครับนะ ผู้ชมเราทำการถอดตัวลูกปืนนะฮะตัวที่ มีปัญหานะตัวที่มันแตกนะตัวที่มันอยู่ตรงเนี้ย นะตรงที่มันอยู่ตรงเบ้าตรงเนี้ยนะเราถอดออกมาแล้วอ่ะลองปั่นดูดิ เสียงชัดเจนเลยแล้วมันแตก ก็คือลูกปืนมันแตกนั่นแหละแค่นั้นเองสำหรับเกียร์แมนนวลนะเจอปัญหาพวกนี้บ่อยอยู่เรื่องลูกปืนประคองเพลาราวเกียร์แตกนะ ผมเชื่อได้ว่ามีโอกาสเป็นทุกคันเป็นทุกคันเลยถ้า ใช้น้ำมันเกียร์ไม่ตรงเบอร์นะฮะอย่างคันนี้เขาก็ ไปใส่ตัว น้ำมันเกียร์ที่เป็นน้ำมันเกียร์ออโต้มาเพราะน้ำมันเกียร์ที่ถ่ายออกมามันเป็นสีแดงๆนะฮะมันแยกประเภทสีกันอยู่แล้วน้ำมันเกียร์ถ้ามันเป็นเกียร์ออโต้นะแทบทุกยี่ห้อเป็นสีแดงหมดนะเป็นสีแดงหมดเลยนะซึ่งคันนี้ก็เขาไปเปลี่ยน ที่มันเป็น น้ำมันเกียร์ออโต้มาซึ่งเจ้าของรถเขาไม่รู้หรอกเขาก็ไปที่ร้านไปให้ร้าน service ให้เนี่ยทางร้านเราเป็นคน จัดการให้เปลี่ยนให้แล้วเขาก็ไม่ได้ แจ้งลูกค้าว่าใช้น้ำมันเกียร์อะไรให้ลูกค้าก็ไม่รู้ก็ใช้มาก็แล้วจนมันเจอปัญหาเรื่องลูกปืนเกียร์แตกนี่เอง น้ำมันเกียร์ของมันนะฮะมันจะมีน้ำมันเกียร์เฉพาะมันอยู่น้ำมันเกียร์ manual มันนะเบอร์ 75W 85W นะฮะใช้น้ำมันเบอร์นี้ได้เลยจะยี่ห้อไหนก็ได้ขอให้เป็นเบอร์นี้ 75W 85W นะครับผม คุณผู้ชมครับตอนนี้เราได้ล้างทำความสะอาดตัว ไส้เกียร์นะชุดเพลาราวเกียร์แล้วก็ชุดเฟืองเกียร์ต่างๆเรียบร้อยแล้วนะฮะ ล้างเรียบร้อยล้างขาวล้างสะอาดสะอาดแล้วนะฮะอันนี้ชุดเพลาราวเกียร์พร้อมกับชุดเฟืองนะฮะอันนี้ก็เป็นชุดเฟืองเหมือนกันอันนี้ก็ชุดเฟืองเกียร์เหมือนกันนะอันนี้ก็เป็นอุปกรณ์ทางด้านของตัว ก้ามปูเกียร์นะฮะอันนี้ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วก็ตัวเสื้อเกียร์เอง นะฮะก็ล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วอันนี้เป็นตัวเสื้อเกียร์หลักส่วนอันนี้ก็เป็นตัวฝาปิดส่วนท้ายนะอันนี้ก็ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวต่อไปเราก็จะทำการประกอบนะชิ้นส่วนต่างๆกลับนะแล้วก็ในส่วนของตัวลูกปืนนี่เจ้าลูกเล็กนี่นะฮะ อันนี้ลูกเล็กที่ถอดออกมาจากเกียร์ที่มันมีปัญหาแตกมันดังนะส่วนนี้เป็นลูกใหม่นะที่เราจะทำการเปลี่ยนเข้าไปส่วนในลูกใหญ่เนี่ย เราจะต้องอัดออกจากตัวเพลาปลายเกียร์4ก่อนนะฮะก็คือเปลี่ยนทั้งสองลูกนั่นเองทั้งตัวใหญ่และตัวเล็กสำหรับลูกปืน ประคองตัวเพลาราวเกียร์นะฮะเปลี่ยนทั้งคู่ไปเลยเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยมันมีโอกาสแตกทั้งคู่นะวันนี้ตัวเล็กแตก ไม่แน่อนาคตใส่ไปอีกสัก 2-3 เดือนไอ้ลูกใหญ่นี่แตกอีกเนี่ยก็ต้องมานั่งผ่าเกียร์แบบนี้อีกเพราะฉะนั้น เอาแบบ safe เลยก็ในเมื่อมันมีลูกไรรุ่นแตกมาแล้วเนี่ยผ่าเกียร์ไปแล้วก็แนะนำให้เปลี่ยนทั้งคู่ไปเลยเปลี่ยนทั้ง2ตัวไปเลยนะจะตัดปัญหาได้ดีที่สุดนะฮะส่วนอันนี้ก็จะเป็นตัวซีลตรงคันเกียร์นะต้องเปลี่ยนใหม่นะฮะส่วนอันนี้ก็เป็นฝาปิดนะฮะฝาปิดตรงด้านหน้าอันนี้ก็ต้องเปลี่ยนใหม่นะฮะกันรั่วนะฮะก็อะไรก็อยู่ประมาณนี้สำหรับเซตในการที่จะ ผ่าเกียร์เปลี่ยนลูกปืนเกียร์ตรงที่มันดังนะตอนที่มันดังตอนสตาร์ทขึ้นแล้วมันดังกัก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 นั่นแหละก็มาจากเจ้าลูกปืน1ใน2ตัวเนี่ยละชอบแตกนะลูกปืนที่ใช้ในการประคองตัวเพลาราวเกียร์นั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราจะประกอบชิ้นส่วนต่างๆนะกลับไปที่ตัวเสื้อเกียร์นะก็เป็นอันเสร็จนะแล้วก็ลองเข้าเกียร์อะไรยกเกียร์ไปใส่รถเติมน้ำมันเกียร์ก็จบแล้วนะสำหรับขั้นตอนในการ ผ่าเกียร์ manual นะเพื่อที่จะเปลี่ยนตัว ลูกปืนเกียร์ คู่ที่มันแตกนะครับผม คุณผู้ชมตอนนี้เราได้นำลูกปืนลูกใหญ่นะลูกปืนลูกใหญ่ไปใส่ที่ตัวเพลา ปลายเกียร์4เรียบร้อยแล้วนะอันนี้เป็นลูกเก่าติดรถมาส่วนอันนี้ก็เป็นลูกเล็กลูกที่มีปัญหาเรื่องแตกมานะฮะ ส่วนนี้ก็เป็นลูกใหม่อะไหล่นะฮะอะไหล่ทุกชิ้นเป็นอะไหล่แท้เบิกศูนย์นะฮะที่ร้านเราใช้แต่เป็นอะไหล่แท้เบิกศูนย์นะทั้ง Ford แล้วก็ทั้ง มาสด้าเองนะเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะเริ่มประกอบนะฮะในส่วนของตัว เกียร์นะ ไส้เกียร์ชุดเฟืองเกียร์ต่างๆนะเดี๋ยวเราก็ต้องเอาไอ้ตัวลูกปืนนะฮะตัวเล็กนะฮะอันนี้ลูกใหม่นะลูกปืนตัวเล็กลูกใหม่นี้นะฮะไปใส่ที่ตัว เสื้อเกียร์ก่อนนะโดยตำแหน่งมันก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะฮะมันจะใส่ลงไปตรงนี้ได้เลยนะฮะแล้วก็ตอกลงไปแล้วก็ ล็อกนะ ตลับลูกปืนนี้เขาจะมีน็อตล็อก4มุม4ตัวนะทั้งตัวเล็กแล้วก็ตัวใหญ่เลยนะฮะจะต้องใช้ตัวน็อตในการล็อกมันนะครับผม เดี๋ยวใส่ลูกปืนนี้เสร็จเอา เพลาลูกนี้นะปลายเกียร์สีมาใส่เสร็จปุ๊บก็จะสามารถใส่ตัวเพลาราวเกียร์แล้วก็ประกอบชิ้นส่วน เฟืองเกียร์ที่เหลือทั้งหมดได้แล้วนะแล้วก็ปิดท้ายด้วยตัว ฝาปิดส่วนท้ายนี้นะฮะ ชุดเสื้อเกียร์มันก็จะมีแค่2ส่วนก็คือตัวเสื้อเกียร์หลัก นะตัวเสื้อเกียร์หลักแล้วก็ตัวฝาปิดที่เป็นส่วนท้ายนะสำหรับตัว เกียร์แมนนวลนะก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับผม นะคุณผู้ชมตอนนี้เราได้ทำการประกอบตัวลูกปืนนะเสร็จเรียบร้อยนะทั้ง2ลูกนะฮะทั้งไอ้ลูกเล็กที่มีปัญหาเรื่องแตกนะฮะอันนี้เป็นลูกปืนลูกใหม่แล้วนะ ไม่มีเสียงแล้ว ทีแรกก่อนที่เราจะเปลี่ยนเราหมุนมันจะกอกกักกอกกักกอกกักนะฮะแต่ตอนนี้เงียบแล้วนะฮะหมุนได้ ไม่มีเสียงแล้วนะฮะไม่มีเสียงแล้วนะฮะ เราได้ทำการแก้ไขเปลี่ยนลูกปืนลูกใหม่ให้แล้วนะอันนี้ก็เป็น ที่เพลาปลายเกียร์4อันนี้มันยังไม่แตกหรอกแต่เราก็คือเปลี่ยนเผื่อไว้ก่อนนะเพราะว่า มันก็เจอปัญหาเรื่องแตกทั้งคู่เนี่ยไม่ลูกบนแตกก็ลูกล่างแตกอันนี้จะถือว่าเป็นลูกบนเนาะเพราะว่าลาเกียร์มันนอนนะลูกนี้มันอยู่ด้านล่างผมก็จะเรียกเป็นลูกล่างอันนี้ก็เป็นลูกบนนะแต่ไซส์มันก็ต่างกันไอ้ลูกล่างเนี่ยมันจะลูกเล็กส่วนไอ้ ลูกบนเนี่ยมันจะเป็นลูกใหญ่หน่อยนะฮะ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเรียบร้อยนะฮะไม่มีเสียงดังแล้วนะลูกปืนนะฮะเปลี่ยนเอาลูกปืนลูกที่แตกออกไปแล้วนะฮะ ไม่มีเสียงดังไม่มีอะไรแล้วนะฮะที่เหลือเดี๋ยวเราก็จะยกเพลา ราวเกลียวนี้นะฮะไปใส่นะแล้วก็ประกอบชิ้นส่วนอื่นๆที่เหลือแล้วก็ปิดฝาท้าย ก็จะเสร็จสิ้นนะฮะแล้วเดี๋ยวก็ไปเทสตอนเข้าเกียร์อีกทีนะตอนประกอบทุกอย่างเสร็จนะครับผม คุณผู้ชมครับตอนนี้เราก็ได้ประกอบนะฮะ ตัว ไส้เกียร์ เพลาราวเกียร์แล้วก็ชุดเฟืองเกียร์ต่างๆเรียบร้อยแล้วนะฮะ หลังจากที่ทำการเปลี่ยนตัวลูกปืนนะที่มันแตกไปนะในคู่ด้านหน้าด้านล่างนี้นะฮะ เราก็ได้ทำการประกอบชิ้นส่วนต่างๆเรียบร้อยนะเพลาราวเกียร์เฟืองเกียร์ต่างๆนะประกอบกับ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวขั้นตอนต่อไป นะเราก็จะเอาตัวฝาครอบส่วนท้ายมาครอบ นะฮะ ก็จะเสร็จแล้วในการขั้นตอนในการผ่าเกียร์ สำหรับการเปลี่ยนตัวลูกปืนนะฮะที่เอาไว้ประกองตัวเพลาราวเกียร์คู่นี้นะที่มีปัญหาเรื่องแตกมานะ ก็เป็นอาการประจำของรุ่นนี้นะทั้ง Mazda bt50pro แล้วก็ตัว Ford Ranger 2.2 3.2 ที่เป็นเกียร์แมนนวลนะในส่วนของตัวเรื่อง ลูกปืนนะฮะลูกปืนประคองเพลาราวเกียร์มันแตกนะในคู่หน้านะฮะ เจอกันเป็นประจำนะผ่ากันเป็นประจำ ในส่วนนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวพอใส่ตัวฝาครอบส่วนท้ายนี้เสร็จเราก็จะมาลองเข้าเกียร์ดูก่อนนะก่อนที่จะยกเกียร์ลูกนี้กลับไปประกอบที่ตัวรถนะฮะ หลายๆท่านนะ ก็ตกม้าตายตอนที่ ประกอบทุกอย่างเสร็จแต่ไม่ได้ลองเข้าเกียร์ปรากฏว่าพอเอาเกียร์ยกไปใส่ที่ตัวรถเกียร์เข้าไม่ได้ส่วนใหญ่จะมีปัญหาที่เกียร์1กับเกียร์ถอยที่มันจะเข้าไม่ได้นะฮะแล้วก็เกียร์2นะเพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยนะ safe ก็คือพอประกอบทุกอย่างเสร็จก็ต้องลองเข้าเกียร์ให้มันครบทั้ง6เกียร์นะรวมเกียร์ถอยหลังด้วยก็เป็น7เกียร์นะฮะต้องลองเข้าเกียร์ให้ครบก่อนนะก่อนที่จะ ยกเกียร์ไปประกอบที่ตัวรถกันนะครับผม ผู้ชมตอนนี้เราได้ทำการประกอบนะฮะเกียร์เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราจะมาลองเข้าเกียร์ดูว่าที่เราประกอบไปเนี่ยเกียร์มันสามารถเข้า ได้ครบทุกเกียร์หรือเปล่านะฮะ เลยจะลองเข้าเกียร์ดูเดี๋ยวเราจะเริ่มจากเดี๋ยวช่างก็จะหมุนไปทางขวา คือหมุนไปทางขวามือแบบนี้นะฮะเพลาเวลาเครื่องยนต์มันทำงานมันจะต้องหมุนขวาตลอดนะฮะ เดี๋ยวเราจะลองเข้าที่ เกียร์ถอยหลัง นะพอเป็นเกียร์ถอยหลังแล้วเพลาเนี่ยมันจะหมุนย้อนไปข้างหลัง นะเครื่องยนต์มันหมุนขวาตอนนี้ช่างเขาก็หมุนขวาอยู่นะแต่ว่าเพลาตัวนี้มันจะย้อนไปข้างหลังเพราะว่ามันเป็นเกียร์ถอยหลังนะฮะเพลา กลางเนี่ยตัวนี้มันจะไปต่อเชื่อมต่อกับตัวเพลากลางนะฮะมันก็จะหมุน ถอยหลังไปอีกด้านหนึ่งเพราะมันเป็นเกียร์ถอยหลังอยู่พอ ต่อไปก็ เกียร์หนึ่ง เดี๋ยวมันยังไม่เข้าแป๊บนึง อ้าว อันนี้เดินหน้าละอันนี้เป็นเกียร์หนึ่งนะฮะ มันจะหมุนไปทางขวาหมุนไปด้านเดียวกับเครื่องยนต์ละ เป็นเกียร์เดินหน้าหมุนขวา นะครับผมอันนี้คือเกียร์หนึ่งต่อไป เดี๋ยวแป๊บนึง เกียร์สอง อันนี้เป็นเกียร์สองนะฮะ ก็หมุนขวานะเพราะมันเป็นเกียร์เดินหน้าละต่อไปพอ เกียร์สามก็ดึงมาตรงๆ เกียร์สาม นะคือรอบมันก็จะหมุนเร็วขึ้นเรื่อยๆเพราะเฟืองเกียร์มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะตามอัตราทดนะฮะ นี่เกียร์สามนะ เวลาเราหมุนปุ๊บไอ้รอบตัวนี้มันจะหมุนเร็วขึ้นเรื่อยๆนะตามอัตราทดเกียร์ ต่อไปพอต่อไปเกียร์ว่างอ้าวเกียร์สี่ก็ดันไปตรงๆหมุนเลย แต่สังเกตว่าเพลาข้างหลังนี่มันจะหมุนเร็วขึ้นนะเพราะว่าอัตราทดเกียร์มันใหญ่ขึ้นนั่นเองมันเพราะตอนนี้เป็นเกียร์สี่แล้วนะครับผม นะ อันนี้คือเกียร์เดินหน้าเพราะว่าหมุนขวาตามเครื่องยนต์พอ เกียร์ สี่ละ เกียร์ห้าเห็นไหมหมุนเร็วขึ้นเลยนะฮะเพลาเกียร์เนี้ยที่ไปต่อเข้ากับเพลากลางเนี่ยหมุนเร็วขึ้นเลยนะอันนี้เกียร์ห้าเกียร์เดินหน้านะ พอ ต่อไปเกียร์หกเกียร์สุดท้ายเนี่ยเร็วปี๊ดเลยเพราะว่าเฟืองเกียร์มันใหญ่ขึ้นนะรอบมันก็จะเร็วขึ้นนั่นเองตามอัตราทดเกียร์เฟืองเกียร์หนึ่งเกียร์มันก็เฟืองมันก็จะเล็กนะเพราะว่าต้องการแรงบิดในการออกตัวนะพอเกียร์2 3 4 5 6เฟืองมันก็จะขยับใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะอันนี้เป็นเกียร์6เกียร์สุดท้ายแล้ว นะฮะมันก็จะหมุนเร็วขึ้นสำหรับตัว เฟืองเกียร์เพลาเกียร์นั่นเองนะครับผมโอเคเรียบร้อยจบสรุปตอนนี้ก็คือเข้าครบทุกเกียร์นะฮะเกียร์ถอย1 2 3 4 5 6ครบทุกเกียร์แล้วเพราะฉะนั้นเกียร์ลูกนี้ก็สามารถยกไปติดตั้งที่ตัวรถได้แล้วนะเป็นการ test การทดสอบก่อนเลยนะก่อนที่จะยกตัวเกียร์ขึ้นไปประกอบที่ตัวรถนะเพราะว่า ถ้าเราไม่ test เนี่ยแล้วถ้าเกิดเอาไปประกอบทุกอย่างเสร็จแล้วปุ๊บมันเข้าเกียร์ไม่ได้ขึ้นมาเนี่ยหมายถึงว่าต้องยกลงมาอีกรอบหนึ่งเลยนะเพราะนั้นอย่าประมาทนะฮะประกอบเสร็จหรือเสร็จประกอบเสร็จควรจะต้อง test เข้าเกียร์ข้างล่างให้เสร็จสรรพเรียบร้อยก่อนเลยว่ามันเข้าครบทุกเกียร์ไหมนะฮะจะเป็นการดีที่สุดอ่ะต่อไปเหลือนำเกียร์นี้ยกขึ้นไปติดตั้งที่ตัวรถ เติมน้ำมันเกียร์เลยเดี๋ยวมาสตาร์ทเครื่องดูกันว่าไออาการ เมื่อตอนต้นคลิปที่เวลาสตาร์ทเครื่องแล้วมันก็เหยียบคลัตช์แล้วเสียงเงียบปล่อยคลัตช์ก็ดังกกกกกอีกเนี่ยเนื่องจากไอ้ตัวลูกปืนเกียร์ที่มันแตกเนี่ยซึ่งตอนนี้เราเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยเสียงเหล่านั้นมันจะหายไปหรือเปล่านะครับ ผู้ชมตอนนี้เราได้ทำการชนเกียร์นะฮะเข้ากับท้ายเครื่องยนต์นะฮะหรือว่ายกเกียร์ใส่ไปในตัวรถเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะเราจะทำการเติมตัวน้ำมันเกียร์ใหม่เข้าไปนะฮะ เติมน้ำมันเกียร์ใหม่เข้าไปโดยน้ำมันเกียร์ที่เราใช้ก็จะเป็นตัวเบอร์ 75W 85W นะฮะน้ำมันเกียร์ manual ของรุ่นนี้นะจะใช้เบอร์ 75W 85W นะฮะเป็นน้ำมันเกียร์สำหรับเกียร์ manual โดยเฉพาะ นะฮะ เหตุที่ คันนี้ลูกปืนเกียร์แตกมาเพราะว่าเขาดันไปใช้เป็นน้ำมันเกียร์ออโต้นะฮะจริงๆน้ำมันเกียร์มันแยกกันระหว่างเกียร์ออโต้กับเกียร์ manual ไม่ควรนำมาใช้ปนกันนะฮะแต่ด้วยว่าลูกค้าอาจจะไม่รู้หรือ ตัวอู่ที่ลูกค้าเข้าไปเปลี่ยนน้ำมันเกียร์มาเขาไม่รู้เขาก็เลยเอาน้ำมันเกียร์ออโต้ใส่มาให้โดยที่คิดว่ามันน่าจะใช้ด้วยกันได้แต่จริงๆมันใช้ด้วยกันไม่ได้นะฮะมันต้องแยกกันนะฮะระหว่างน้ำมันเกียร์ออโต้แล้วก็น้ำมันเกียร์ manual นะฮะโดยสำหรับเกียร์ manual รุ่นนี้นะ จะใช้เบอร์ 75W 85W นะครับเป็นน้ำมันเกียร์ เบอร์ตรงของเกียร์ตัวนี้เลยนะฮะสำหรับ Ford Mazda นะฮะเครื่อง 2.2 3.2 นะที่เป็นเกียร์ manual นะฮะโอเคเดี๋ยวเราพอเราเติมน้ำมันเกียร์เสร็จนะฮะเราก็จะลองสตาร์ทเครื่องยนต์ดูซิว่าไอเสียงลูกปืนนะฮะที่มันดังนะเมื่อตอนต้นคลิปนะที่มันดังกอกกอกกอกเหยียบคลัตช์แล้วเสียงเงียบนะเสียงเหล่านั้นมันจะหายไปหรือเปล่าหลังจากที่เรามีการเปลี่ยนตัวลูกปืนลูกใหม่แล้วนะครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้เราได้ทำการนะฮะ จัดการทุกอย่างเรียบร้อยนะทั้งการติดตั้งตัวเกียร์เข้าไปในเครื่องยนต์นะฮะกับตัวรถนะฮะแล้วก็ เติมตัว น้ำมันเกียร์นะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาทำการ test กันว่า เสียง ดังจากลูกปืนที่มันแตกเนี่ยมันจะหายไปหรือเปล่านะครับผมอ้าวสตาร์ท เงียบเลยนะครับไม่มีเสียงดังแก๊ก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 แล้วนะฮะ เงียบแล้วนะฮะเสียงลูกปืนแตกนะที่เมื่อตอนต้นคลิปนะที่มันจะดังแก๊ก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 แล้วเหยียบคลัตช์เสียงหายปล่อยคลัตช์เสียงมันก็จะดังแก๊ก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 อีกนะฮะตอนนี้เสียงเหล่านั้นเงียบไปแล้วนะครับหายไปแล้วนะฮะเพราะว่าเราได้ทำการแก้ไข เปลี่ยนตัวลูกปืนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วนี่ก็เป็นงานประกอบของเรานะไม่รั่วไม่ซึมนะครับผม นะข้อตรงข้อต่อไม่มีน้ำมันเกียร์รั่วออกมานะฮะ ในงานประกอบของเราเรียบร้อยดีนะครับผมสำหรับ มาสด้า bt50pro คันนี้นะที่มาด้วยเรื่องอาการลูกปืนเกียร์แตกนะฮะลูกปืนเกียร์แตกเนื่องจากใส่น้ำมันเกียร์ ผิดประเภทมานะฮะไปใส่น้ำมันเกียร์ออโต้มานะฮะมันเลยเป็นเหตุให้ตัวลูกปืนเกียร์แตกเป็นเหตุให้ต้องมาผ่าเกียร์เปลี่ยนลูกปืนกันนะสามารถ เปลี่ยนลูกปืนได้นะฮะมีอะไรเปลี่ยนนะไม่จำเป็นต้องไปยกเกียร์ทั้งลูกนะครับหลายๆท่านนะโทรมาปรึกษานะบอกว่าอู่นู้นอู่นี้บอกว่าต้องเปลี่ยนทั้งลูกผ่าไม่ได้เปลี่ยนลูกปืนไม่ได้ ผมผ่ามาเป็น 10-20 ลูกแล้วฮะสำหรับเกียร์ manual นี้ในการ เปลี่ยนตัวลูกปืนเกียร์นะคันนี้ไม่ได้เป็นคันแรกของผมนะผมผ่ามาเยอะมากนะสำหรับเกียร์ manual ในการกรณีที่เปลี่ยนลูกปืนเกียร์แตกแบบนี้นะสามารถเปลี่ยนลูกปืนได้อะไรมีเบิกที่ศูนย์นะอะไรแท้เบิกศูนย์ทุกชิ้นนะครับสำหรับที่ร้านเรา ก็ฝากไว้ด้วยนะสำหรับท่านใดใช้รถรุ่นนี้อยู่ทั้ง Ford Ranger แล้วก็ Mazda bt50pro นะตัวน้ำมันเกียร์ แนะนำให้เปลี่ยนถ่ายทุกๆ 40,000 ถึง 50,000 โลเปลี่ยนถ่ายได้แล้ว แล้วก็ตัวน้ำมันเกียร์ที่ใช้ก็เป็นเบอร์ 75W 85W สำหรับเกียร์ manual โดยเฉพาะนะฮะ อย่าไปใช้น้ำมันเกียร์ผิดเบอร์ไม่งั้นเดี๋ยวลูกปืนเกียร์จะแตกอีกนะครับผม ก็ขอบคุณเจ้าของรถท่านนี้ด้วยนะที่อุตส่าห์เดินทางไกลมาจากจังหวัดน่านนะฮะไว้ใจเราที่เลือกที่จะให้เราดูแลนะเจ้าของรถคันนี้เขาก็ดูจากคลิปนั่นเองนะดูจากคลิปหลายๆคลิปของเราเนี่ยก็มั่นใจว่าเราสามารถแก้ปัญหาให้เขาได้เขาก็ตัดสินใจเดินทางมาจากจังหวัดน่านนะเดินทางมาถึงพัทยาเพื่อที่จะให้เราทำการแก้ไขดูแล ซ่อมบำรุงรถของเขาให้นะครับก็ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะฮะ ก็ขอบคุณนะที่ติดตามรับชมนะฝากกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะฮะอย่าลืมกดติดตามนะฮะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะเพื่อคุณผู้ชมจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่จะนำเสนอเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงนะฮะแล้วก็การบำรุงรักษารถยนต์ Ford Ranger แล้วก็ Mazda bt50pro นะครับส่วนคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ